รีวิวขนมวันนี้พี่มีขนมเซเว่นที่เพิ่งซื้อมานะอันนี้และขนมเซเว่นที่ซื้อมานานแล้วไม่แน่ใจว่าตอนนี้ในเซเว่นยังมีอยู่หรือเปล่าไม่เพียงเท่านี้ นี่คือขนมที่พี่ซื้อมาจากช่องทางออนไลน์นะแล้วก็มีหลายชิ้นที่มาจากต่างประเทศด้วย
และนี่
จะบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้
เงือบเงือบเงือบ
นี่คือขนมรังผึ้งหรือเปล่าดูไม้นะไม้มันก็เหมือน
เงือบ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 
อันนี้คือขนมที่พี่ซื้อมาจากช่องทางออนไลน์นะเพื่อนๆและพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นขนมจากประเทศไหนลองดูรูปลักษณ์มันก่อนสิเพื่อนๆพี่จะเปิดเลยนะ ข้างในคืออะไร โอ้น้ำผึ้งจริงด้วยนี่นะน้ำผึ้งเปิดเลยนะแต่ก่อนอื่นนะใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ให้พี่นะขอคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย ข้างในเป็นน้ำนะเป็นน้ำเหลืองๆนี่นะเพื่อนๆลองดูสิเฮ้ยมันน้ำอะไรกันนะเฮ้ยมันเป็นน้ำสีเหลืองๆนะและพี่ก็ได้อันนี้มานะไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเดี๋ยวพี่ลองคนดูก่อนคนคนคนแล้วไง เฮ้ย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 เราจะมาลองหยดใส่ปากกันดู น้ำผึ้งเหรอ มันออกน้ำเปรี้ยวๆอ่ะข้างในมีอะไรด้วยดูสิเพื่อนๆข้างในเหมือนเป็นวุ้นมะพร้าวไหมตอนแรกไม่เห็นนะพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นวุ้นมะพร้าวนะเพื่อนๆแล้วคือมันแบบออกรสชาติเปรี้ยวๆอ่ะ มีใครเคยลองแล้วบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่ได้เนาะชิ้นต่อไปเรามาดูขนมเซเว่นต้องบอกว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นขนมใหม่นะเพื่อนๆเพราะว่าพี่เพิ่งเห็นก่อนหน้านี้พี่รีวิวสีฟ้าไปนี่อันนี้พี่รีวิวไปแล้วนะไปลองตามดูย้อนหลังคลิปนี้เราจะมารีวิวสีแดงกันบ้างนะอันนี้เป็น hot candy ลูกอมเผ็ดเหรอหรือไง กินแล้วมันจะเผ็ดหรือเปล่า สีฟ้าเป็นคูนะเพื่อนๆแต่ว่าสีแดงเขาเขียนไว้เลยว่า hot dog เลยไม่ใช่ <laughs> โอ้ว่ะเรามาดูเลยนะเพื่อนๆนี่โอ้โห burn ถึง5เลยนะ burn ระดับ5เลยนะคิดว่าน่าจะเหมือนกันหมดนะเพื่อนๆซึ่งมันจะมีความแตกต่างกับสีฟ้าสีฟ้าเขาจะเขียนไว้ว่ามี4รสนะแต่ว่าสีแดงไม่ได้เขียนอะไรนะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าน่าจะเหมือนกันทุกเม็ดเรามาลองดูกันเลยเผ็ดร้อนสักแค่ไหนว้าว เอาดีนี่คือลูกอมฮอตนะเพื่อนๆซึ่งมันเหมือนลูกอมเปรี้ยวเลยอย่าบอกนะว่าผงอันนี้คือผงเปรี้ยวแต่ในนี้เขาเขียนว่าเป็นลูกอมกลิ่นบลูเบอร์รี่รสเผ็ดนะนี่เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยนะว่ารสเผ็ด เอาแล้วนะ โอ้มันมีความเผ็ดจริงๆด้วย ไม่มากแต่มันจะมีจังหวะปี๊ดขึ้นมานิดนึงถ้าสำหรับน้องๆน่าจะเผ็ดนะแล้วก็ได้ความเป็นบลูเบอร์รี่คิดว่าส่วนที่เผ็ดน่าจะเป็นผงไหมตอนนี้ผงหมดแล้วความเผ็ดอ่ะมันยังรู้สึกมันยังติดอยู่อ่ะ <laughs> ก็รู้สึกว่ามันเผ็ดจริงๆนะเราสลับมาที่ขนมแปลกๆกันบ้างเพื่อนๆซึ่งมันเป็นขนมที่อยู่ในเม็ดยานะนี่เป็นเม็ดยาที่แบบใหญ่มากใครจะไปกินได้ ไม่ได้นะห้ามเอาเข้าปากเขาเขียนว่า C+ ลูกอมโคล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆที่แน่ๆอันนี้คือเม็ดยาไหนมีใครเคยกินยาเม็ดบ้างเอาแล้วนะ ข้างในเป็นลูกอมอีก2เม็ดและก็ได้นี่ ลูกข่างเป็นลูกข่างสีส้มนะและนี่คือลูกอมได้มา2เม็ดก็จะเป็นลูกอมโคล่านะเพื่อนๆ พี่ว่าเป็นโคลาเปรี้ยวด้วยนะดูจากผงด้านนอกแล้วเอาเลยนะ เม็ดมันใหญ่มาก มันดูดได้อะมันเป็นลูกอมที่ดูดได้ มันเป็นกลิ่นโคลานะ เป็นโคลา ซึ่งพี่ชอบนะมันอร่อยอ่ะมันเปรี้ยวกำลังดี มาต่อกันที่ขนมเซเว่นซึ่งเป็นราเมงนี่เป็นขนมที่พี่ไปเจอมาจากในเซเว่น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเพื่อนๆ ผงน้ำตาลนะแล้วก็อันนี้จะเป็น popping candy และด้านในนี่เป็นอมยิ้มนะเพื่อนๆอมยิ้มลายราเมงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่มันคือเส้นราเมงนะอันนี้ต้องใช้จินตนาการนี่เป็นแบบนี้และเขาก็มีผงน้ำตาลนะเพื่อนๆเขาจะต้องเอาผงน้ำตาลเนี่ยมาจิ้มใช้ซองนี้เนี่ยแหละพี่จะใส่ผงน้ำตาลไปก่อนเลยนะใส่อย่างนี้นะระวังหกด้วยนี่และนี่คือ popping candy ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนั่นเองเทผสมลงไปเลยให้มันเข้ากันนิดนึงและเราก็เอาราเมงของเราที่เป็นในรูปแบบอมยิ้มเนี่ยอมเข้าไปก่อนทีนึงมันจะได้มีน้ำลายเรา เป็นรสเลมอนตอนนี้ราเมงเราได้เปียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปจิ้มนะกับผงนะ และนี่จ้ะ มันติดขึ้นมาเพราะน้ำลายของเรา เอาเลยนะ ความปอกแป๊กตัวลูกอมอ่ะเป็นเลมอนส่วนผงอ่ะคือสตรอเบอรี่นะ ปอกแป๊กกำลังดีนะเพื่อนๆไม่แรงมากมีใครเคยลองแล้วบ้างมาดูขนมแปลกๆกันต่อนะซึ่งอันนี้พี่ซื้อมาจากทางออนไลน์นะเพื่อนๆแม่หมีกับลูกหมีนะแล้วมันกินยังไงกดตรงนี้หรือเปล่า <laughs> อ๋อนี่เปิดตรงนี้และข้างในก็จะเป็นลูกอม candy นั่นเอง โอ้นี่เป็นแบบนี้นะก็จะเป็นลูกอมกลิ่นมิ้นท์นะนี่คือยังมีขนมอีกหลายอย่างนะแต่ว่าก่อนอื่นมันจะมีไอติมเมอแรงที่พี่ซื้อมาแล้วยังกินไม่หมดก็อยากจะเอามากินในคลิปนี้อีกเพราะว่าถ้ากินช้านะมันจะไม่กรอบซื้อมาเกือบเดือนแล้วมาเปิดกินไปแต่ยังไม่หมด เมอแรงสองสีนะจ๊ะเป็นสีม่วงกับสีขาวเดี๋ยวเรากินเลย ยังกรอบอยู่ อ้าวแต่ที่โคนไม่กรอบแล้ว ช็อกโกแลตอุนจิซื้อเป็นอุนจิอันที่3และที่พี่กินนะเพื่อนๆอุนจิป๊อปนะซื้อในเซเว่นอันนี้ชื่อดี อุนจิ คือช็อกโกแลตนะเพื่อนๆแล้วก็เป็นช็อกโกแลตแบบแน่นๆ นี่ อุ้ยน่าทำคลิปตามอีโมจิเหมือนกันเนาะไม่ได้ทำอีโมจินานแล้วมีใครชอบคลิปกินตามอีโมจิบ้าง ยังมีขนมแปลกๆที่น่าสนใจนะเพื่อนๆอันนี้คือยาสีฟันคล้ายๆกับยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะ Brand New Flavor เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเพื่อนๆอันนี้สั่งมาจากในออนไลน์เหมือนกันหอดอบอู้เป็นแบบนี้นี่เป็นยาสีฟันน้ำเหรอเนี่ย <laughs> มันดูเป็นน้ำนะและนี่คือแปรงสีฟันเพื่อนๆน่าจะเป็นลูกอมนะนี่จ้า เป็นไงอันนี้ทำอะไรอ๋ออันนี้ติดได้นี่นะเขาประกอบได้นะนี่เราได้แปรงสีฟันของเราแล้วเป็นแปรงสีฟันจิ๋วงีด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  เดี๋ยวเรามาแปรงฟันกันเราลองเลยนะมันจะหยดไหมเนี่ยกลัวมันหยดจังเลยเอาแล้วนะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหว้าวมันหยดจริงด้วยเพื่อนๆโอ้ต้องระวังนะ <laughs> นี่ไงเวลาแม่เรียกไปแปรงฟัน ดียี่ห้อนี้ตื่นมาฟันผุ ลูกอมจะเป็นรสส้มนะส่วนอันเนี้ยน่าจะบลูเบอร์รี่ กินยาสีฟันไปเลย <laughs> เล่นระวังเพราะว่ามันหยดนะฮะ <laughs> มันจะเปิดพื้นเอานะเพื่อนๆ หยดจริงด้วยเดี๋ยวขอเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้หน่อยนะเพียงแค่คุณใช้ยาสีฟันรุ่นใหม่ใช้ก่อนนอน ตื่นมาฟันผุ <laughs> อีกหนึ่งขนมเซเว่นที่น่าสนใจนะ Lollipop นะเป็นรสแอปเปิลนะเพื่อนๆนี่มันจะเป็นแบบลูกอมสปริงใส่นิ้วได้ พี่เคยกินอันที่เป็นรสสตรอเบอรี่แล้วนะส่วนอันนี้มันเป็นรสแอปเปิล ว้า นี่แล้วก็นี่จ้าได้เป็นซอสมาเพิ่มเป็นลูกอมแอปเปิลมาอาจจะไม่จุใจก็เลยให้เป็นซอสมาด้วยนะเพื่อนๆส่วนอันนี้มันใส่นิ้วได้แต่นิ้วพี่ใหญ่ <laughs> มันก็เลยได้เท่านี้ใส่นิ้วก้อยอ่ะนิ้วก้อยก็ได้อยู่นี่เป็นไงตะแนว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 มันเป็นลูกอมสปริง มาเดี๋ยวเรามาเปิดซอสก่อน <laughs> อู้หอมกลิ่นแอปเปิลนะเดี๋ยวเราจะจิ้มเลย นี่จ้าอู้ ซอสเยิ้มๆอู้ว้าว มันจะเป็นแอปเปิลเปรี้ยว แต่ก็เปรี้ยวกำลังดีนะ นี่ถ้าเกิดว่าเราติดครบทุกนิ้วนะเพื่อนๆเราก็จะแบบไปลำได้นี่เราก็จะลำดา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 ลำเสร็จปุ๊บเราก็ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจิ้มจิ้มจิ้มเสร็จแล้วก็ ขนมเซเว่นเรายังเหลืออีก 2 อย่างนะ ซึ่งก็เป็นไข่ทั้งคู่เลย เดี๋ยวอันนี้เราค่อยกลับมารีวิว และนี่ก็คือเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ